ชิ้นนี้นะคะเป็นสร้อยคอประดับเพชรของคุณพัชราภาไฮโซชื่อดังค่ะ สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ สี่แสน บาทค่ะ ปิดประมูลค่ะ กระเป๋าของคุณหวาหวาปิดให้คุณณัฐพลในราคา สองแสน บาทยินดีด้วยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นรายการประมูลที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยทีเดียวนะคะ เป็นรายการประมูลการกุศลหมายเลขแปดด้วยความเอื้อเฟื้อจากคุณนีนี่นีนารานักแสดงสาวชื่อดังนั่นเองนะคะโอกาสนี้ดิฉันใครขอเรียนเชิญคุณนีนี่ขึ้นมากล่าวอะไรสักเล็กน้อยถึงของรักของห่วงชิ้นนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณนีนี่ด้วยค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ คือตอนแรกนะคะนี่นี่เขาเข้าใจว่าเป็นแค่หินสีธรรมดา แต่หลังจากที่มีผู้รู้หลายๆท่านได้มาดูเนี่ย ทุกๆท่านก็ได้บอกว่ามันคือเพชรดิบค่ะ
โอ้เพชรดิบค่ะ
ซึ่งเพชรเม็ดนี้นะคะ ก็ไม่สามารถทราบชนิดได้ แล้วก็ไม่รู้ว่ามูลค่าจะเท่าไหร่นะคะ โดยปกตินีนี่แล้วเนี่ยนีนี่ไม่ใช่คนที่ชอบเก็บสะสมเพชรนะคะ นีนี่ก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์มากกว่าสำหรับคนที่ชื่นชอบเพชร แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวของเพชรค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณนีนี่นีนาราด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ ค่ะเรียกว่าทั้งสวยทั้งใจบุญเลยทีเดียวนะคะสำหรับนะคะท่านผู้เข้าประมูลนะคะที่สนใจจะประมูลเพชรดิบชิ้นนี้นะคะเนื่องจากนะคะเราไม่ทราบมูลค่าที่แท้จริงของเพชรดิบชิ้นนี้นะคะเราก็เลยไม่มีราคาเปิดประมูลค่ะแต่เราจะให้ผู้เข้าร่วมประมูลทุกท่านนะคะสามารถยกป้ายแล้วก็เรียกราคาที่ท่านพอใจได้เลยนะคะถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มเปิดประมูลกันเลยค่ะ
สิบล้านบาทครับ
สิบล้านบาทที่คุณภูริค่ะโอ้โหมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
ยี่สิบล้านครับ
ยี่สิบล้านบาทที่คุณจักรวาลค่ะราคาไปไวมากเลยนะคะยี่สิบล้านบาทครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบล้านบาทครั้งที่สอง
สามสิบล้านค่ะ
สามสิบล้านบาทที่คุณผู้หญิงด้านหลังค่ะมีใครให้มากกว่านี้อีกไหมคะสามสิบล้านบาทครั้งที่หนึ่ง
ห้าสิบล้านครับ
ห้าสิบล้านบาทค่ะตอนนี้อยู่ที่คุณจักรวาลนะคะ โอ้โหราคาพุ่งไวมากเลยนะคะเรียกว่าเป็นเพชรดิบนะคะมีมูลค่าในตัวเองนะคะห้าสิบล้านบาทครั้งที่หนึ่ง
หกสิบล้านบาทครับ
หกสิบล้านบาทค่ะตอนนี้อยู่ที่คุณภูรินะคะหกสิบล้านบาทค่ะ มีใครให้มากกว่านี้อีกไหมคะ หกสิบล้านบาทครั้งที่หนึ่ง หกสิบล้านบาทครั้งที่สอง
เจ็ดสิบล้าน
เจ็ดสิบล้านค่ะที่คุณจักรวาลค่ะ โอ้โหราคาไปไวมากเลยนะคะเจ็ดสิบล้านบาทครั้งที่หนึ่ง เจ็ดสิบล้านบาทครั้งที่สองมีใครให้มากกว่านี้อีกไหมคะ ดิฉันจะขานครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ เจ็ดสิบล้านบาท ครั้งที่สาม ปิดประมูลค่ะ รายการประมูลหมายเลขเจ็ดเพชรดิบของคุณนีนี่ในนีนารานะคะปิดให้คุณจักรวาลในราคาเจ็ดสิบล้านบาทยินดีด้วยค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะคะ
พี่แกงอ่อมคะ พี่แกงอ่อมคะ พอดีปกเขาปวดท้องหิวข้าวอะค่ะ บัวพาปกไปทานข้าวก่อนนะคะ
จะไปไหนก็ไปเลยไป
ขอบคุณค่ะ
bugaboo inter